มีแต่สิ่งดีๆโยมเคยนิมนต์พระอาจารย์ไปหาคนป่วยที่เป็นโรคมะเร็ง เพื่อที่จะไปส่งจิตวิญญาณสุดท้ายพระอาจารย์จับมือคนเป็นโรคมะเร็งบอกว่าไงโยมโชคดีมากเลยอ่ะที่เป็นโรคมะเร็ง เพราะอะไรโชคดีกว่าพวกเป็นเอดส์เลยเพราะพวกเป็นเอดส์นะเขาเขาอยากแหงมากเลยนะโยมอืมผมโชคดีจริง อืมโชคดีนะและโชคดีประการหนึ่งรู้วันตายตัวเองด้วยโยมได้เปิดโลงศพเปิดฝาโลงรอบแรกแล้ว เปิดฝาโลงรอบแรกคือรู้วันตัวเองว่าจะตายแต่พระอาจารย์ที่โชคร้ายไม่รู้วันไหนว่าจะตาย โชคร้ายมากกว่าเขาเขานอนอยู่เขารู้วันตายตัวเอง เปิดฝาโลงรอบแรกแล้วเวลาที่พระอาจารย์ไปหาคนเป็นโรคเอดส์พระอาจารย์บอกว่าไงทราบไหมครับเนี่ยเป็นเอดส์ ดีรู้วันตายตัวเอง โชคดีกว่าพวก ประสบอุบัติเหตุเปรี้ยงเดียวไม่มีสิทธิ์จะเอ่ยปากลาใครเลยโชคดีเออแล้วก็เออโชคดีนะเพราะเหตุนี้เอง ฝรั่งคนหนึ่ง
เกี่ยวกับความรัก
แกบอกว่าผมเป็นฝรั่งจนๆครับไม่ใช่บิลเกตที่จะบริจาคเงินเป็นสิบสิบล้านร้อยร้อยล้าน แต่ผมอยากจะให้คนทุกคนได้เจอผมแล้วก็มีความสุขจึงได้ชูป้ายที่มีข้อความว่า free hug ที่มีข้อความแปลภาษาไทยว่ากอดฟรี กอดฟรีไหมครับ
พัก
ทำอะไรบ้าๆแล้วปรากฏว่า
ว่าเราไม่เดินอยู่เดียวดายยังมีผู้คนบนทาง
เขาก็มองว่าไอ้นี่บ้าหรือเปล่าเนี่ย
อีกมากมาย
บ้าหรือเปล่า
ก็ตามมองหาความ
แต่ทุกคนที่หาว่าเขาบ้านั้นก็
หัวใจ
มีรอยยิ้มมาครับ
อืม
กอดฟรีไหมครับ
มีความทรงจำดีๆเกี่ยวกับความรัก
การที่จะทำอะไรสักอย่างอย่าคิดว่าคนอื่นจะเห็นได้เห็นด้วยกับเรามาก
ร้องไห้แต่นั้นกลับทำให้ใจ
เมื่อมีนับหนึ่งก็ต้องมีนับสองโอ้ขอบคุณมากเลย
ไปมันก็กลาย
ไม่ได้ให้เงินให้ทองแต่มันให้รอยยิ้ม รอยยิ้มที่ผ่านผ่านลูก
ทุกครั้งเรานึกถึง
โอ้กอดได้ด้วย
เราจะขอบคุณมันยังไง
โอ้ดีมากเลยขอบคุณเยี่ยมมาก
ใจเราไม่เคยจะรักเลยสักทีที่ใจเราดีคงจะไม่แข็งแกร่ง
อืม
และในวันที่ล้มลงคงไม่มีแรงถ้าเรา
เอาคนนี้ก็กอดแบบงงๆครับมาแบบงงๆครับ เออ
บนทางเดินเคียงที่จะมีเพียงเสียงเธอกับฉัน
อืม
ไม่มีวันที่ฉันและเธอจะเดินจากกัน
อืมมา
เมื่อเรา สักครั้งแม้มันต้องเจ็บต้องปวด
และมีรายการรายการหนึ่งชื่อรายการเจาะใจเขาเอาเรื่องกอดไปทำไปที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งครับ
จะได้มา
และไปถามคุณยายก่อนเลย
ไว้ อาจเจ็บใจ แล้วเราวันหนึ่งที่เรา
ฟรีไหมครับ
กอดฟรีไหมครับคุณยายบอกดีใจแล้วกอดที่ไหน
กอดกอดตรงนี้เลย
กอดตรงนี้เลยยาย
ครับ
เออ
รู้สึกดีไหมครับ
อืม
รู้บ่อยไหมครับ
มีแม่
ถ้าเกิดพวกพี่ๆอยากขอกอดโค้ชหน่อยได้ไหมครับ ได้ป่ะ
อ่า
เอาเลยก่อนเลยก่อนแน่นแน่นแน่นอ่า กอดกอด แข็งแรงนะแข็งแรงนะ ครับ แล้วอยากให้คนกอดไหมครับ
คนนี้ตัดมะเร็งละสองข้าง
สิบปีแล้วนะคะ สิบปีแล้วอยู่สิบปีแล้ว
สีหน้าแววตาไม่มีทีท่าว่าจะโศกเศร้าแต่หน้าเยียวยามากที่สุดคือไอ้ที่อยู่ข้างๆนี้มากกว่า นะครับ
ก็ให้กำลังใจเยอะไหมครับ
ดูหน้ามันเลยครับดูหน้าเลยครับ หยิกเข้าหยิกเข้าเลย นี่คุณหมอพรบรินทร์บอกเนี่ยกอดถูกต้องเลยแน่นๆนิ่งๆนานๆ
ทำอะไรอยู่ครับ
ป้อนอาหารลูกชายรอยาด้วย
ป้อนอาหารลูกชายรอยา
กอดได้ไหมครับ กอดที
และขณะที่ กลุ่มคนนี้กำลัง กอดอยู่มีชายคนหนึ่งซึ่งเป็นข้าราชการเกษียณอายุมาเล่นดนตรีให้กับผู้ป่วยที่โรงพยาบาลฟังและเขาเห็นคนกลุ่มนี้มาชื่นชมครับดูครับ
ประทับใจจริงๆเพราะบางคนนี่เขาเหงาเขาว้าเหวเขา
เป็นไงบ้างครับ
เยี่ยมมากเลยผมเห็นแล้วน้ำตาไหลเลยประทับใจจริงๆเพราะบางคนนี่เขาเหงาเขาเขาเหงาเขาว้าเหวเขาเหงาเขาว้าเหวเขาเหงาเขาว้าเขาเหงาเขาว้าเหวเขาเหงาเขาว้าเหวเขา ไอ้ไอ้นี่ก็โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเขาท้อถอยอะแต่คุณมาให้กำลังใจเขาอย่างนี้นะผมถือว่าสุดยอด ดีใจมาก
ใจครับ
ครับผม ลูกอยู่เมืองนอก ไม่มีโอกาสได้เจอกัน ที่ผมมาเนี่ยผมเหงานะ
ตกลงใครเหงากันแน่ครับลุงครับ ฟังคุณลุงใหม่ครับคุณลุงครับ
ดีใจมาก
ฟังคุณลุงใหม่ครับ ดูคุณลุงใหม่ครับ คน นี่เป็นข้าราชการเกษียณมาเล่นดนตรีทุกวันเลย
เป็นยังไงบ้างครับ
เยี่ยมมากเลยผมเห็นน้ำตาไหลเลยประทับใจจริงๆเพราะบางคนนี่เขาเหงา
ครับ ฟื้นแล้วคนหนึ่ง
ว้าเหวเขาไอ้ไอ้นี่ก็โรคภัยไข้เจ็บเนี่ยเขาท้อถอยอะแต่คุณให้กำลังใจเขาอย่างนี้นะ
อืม
ยอด ดีใจมาก
ครับ
ครับผมลูกอยู่เมืองนอก ไม่มีโอกาสได้เจอ ที่ผมมาเนี่ยผมเหงานะ
ครับผมก็บอกความจริงเข้าไปสิครับ
เด็กชายวัชรพงศ์
คนนี้เป็นเป็น มะเร็งนะครับ
คือน่าเดี๋ยวพวกเราเลย
เป็นเป็นมะเร็ง
นะครับอ่ะสาวๆกันเลย
ไม่มีใครมา
ครับใจขึ้นไหมครับ
มาเยี่ยม
มันรู้สึกยังไงครับ
ก็รู้สึกดีขึ้นมีกำลังใจดีขึ้นครับ
กอดกันบ่อยไหมครับ บอกคำพูดที่บอกน้องเสมอๆคือบอกว่า
ใครที่อยู่กับพ่อกับแม่กลับไปเย็นนี้ไปกอดคุณพ่อคุณแม่นะครับ แล้วก็ถ้าออกไปไปกอดอาจารย์ก็ได้ นะครับ หันหน้าก็หาเพื่อนเราครับ คนที่อยู่ข้างหน้าเราตอนนี้ อยากจะให้ทุกคนส่งจิตส่งใจดูแล พร้อมที่จะให้อภัยเสมอคนที่ ให้อภัยพร้อมที่จะให้อภัยคนคนที่รักคนอื่นไม่ได้เป็นหัวใจที่เป็นโรคเรื้อน คนที่ให้อภัยคนอื่นไม่ได้เป็นหัวใจที่โรคเรื้อน ดึงเพื่อนมากอดหลับตาค้างไว้หนึ่งสองสามกอดหลับตา หลับตานิ่งไว้นิ่งไว้หลับตา อ่าหลับตาหลับตาหลับตา อืม อืม ร้องเบาไม่ปล่อยครับ ฝั่งทางนี้หายเลย อีกรอบหนึ่งดังๆครับ คนใจแคบ ทางแคบ คนใจแคบโลกมืด คนมีน้ำจิตคนมีน้ำใจคนรู้จักให้อภัยโลกสว่าง จำไว้นะครับ คนใจกว้างมีน้ำจิตน้ำใจ ดังๆ อ่า กอดคนข้างหลังด้วยครับ ถ้าเป็นผู้ชายไม่ได้ถ้าเป็นผู้หญิงไม่ได้นะครับลุกขึ้นกอดคนข้างหลังด้วยหนึ่งสองสามกอดคนข้างหลัง เออ อ่า อ่าทั้งหมดนั่งลงตบมือหนึ่งครั้งสองครั้ง อ่ามือวางที่ตัก หลับตา ขอเวลาพูดกับพวกเราสามนาทีหลับตา อ่าหลับตานะหลับตาหยุดที่จะเคลื่อนไหวมือและเท้า นึกดูชีวิตของตัวเองพินิจพิจารณาได้ก้าวหน้าอย่าลืมก้าวหลังมีวันนี้ได้ย่อมมีวันที่เป็นจุด เติบโตขึ้นก็ยิ่งจะพูดกันไม่รู้เรื่อง พูดกันไม่เข้าใจ พูดกันคนคนละภาษาพูดกันเหมือนมะนาวไม่มีน้ำ นั่นคือ สิ่งที่เกิดขึ้นกับชีวิตของเรา กับความเป็นไปของเรา มีคนคนหนึ่งที่ ชราลง ผิวหนัง ก็เหี่ยวแห้งลง ชีวิตก็ใกล้ดับลง แต่ก็ อยากให้พวกเราทุกคนย้อนกลับไปยืนอยู่ในมุมของ ของพ่อของแม่ ของคนที่ ส่งเสียให้พวกเรา ทำให้ท่านภาคภูมิใจ ในลูกคนนี้ นะพวกเราทุกคน ฝากไว้ รักพ่อรักแม่ให้มากๆ
ฉันมีความสุข
ขอเชิญสถาบันการศึกษาหน่วยงานของภาครัฐและเอกชน เข้าร่วมโครงการนำธรรมสู่สังคม โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ ติดต่อได้ที่ห้อง สี่หนึ่งห้า อาคารสังคิกะเสนาถ วัดศรีสุดาราม แขวงบางขุนนนท์ เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร หนึ่งศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์ โทรสาร ศูนย์สอง แปดแปดสอง สี่แปดหนึ่งแปด หรือ ดับเบิลยู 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 ดอท ดัมมะแฮปปี้เนส ดอท คอม อีเมล สามหกห้า อันเดอร์สกอร์ ดี เอช เอ็น แอท ฮอตเมล ดอท ซีโอ ดอท ทีเอช
การรักซึ่งกันและกันเป็นกฎที่อยู่เหนือกฎและไม่มีการกดขี่ข่มเหงกัน
รายการ สามร้อยหกสิบห้า วัน ค้นคนพบธรรม มุ่งมั่นสร้างสรรค์สังคมให้ดีงาม ติดตามชมได้ทุกวันอังคาร เวลา สิบหกนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกา โดยสำนักงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม เพื่อความมั่นคงแห่งสถาบันชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์